สวัสดีค่ะก็มาพบกับรัชนีอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะต้นอ้อบอกว่าจะมาเยี่ยมที่บ้านนะคะ จะมาเยี่ยมกัลยาณมิตรที่ดีมาให้กำลังใจพวกเรานะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยค่ะว่าจะเป็นยังไงนะคะ ไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ จะมาแล้ว
เออ
อ่ะสวัสดีเป็นทางการท่านนี้ค่ะ
อ่ะสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกรอบพี่อ๋อสวัสดีค่ะ
วันนี้ ออกมาจากไหน
รถใครมาจอดหลังบ้าน
เฮ้ ยพี่อ๋อคิดถึงจังเลย
สวัสดีครับ
เมื่อกี้เจอเรา
เอาเอาเฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับใครครับเนี่ย
ไม่รู้
อ๋อขอบคุณ
ไม่รู้
ไม่รู้ใครนี่ได้ผลไม้มาฝากพี่อ๋อด้วย
ครับขอบคุณครับ ฮะ
ไอ้สุดเด็ด
อันนี้ดูแดด
ส้ม
อ๋อครับ
อ่ะสู้แดด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สู้แดดค่ะสู้แดดค่ะ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ มาตามหา
ใครนี่
ได้เจอตัวเป็นๆแล้วเนี่ย
คนนี้น่าจะคนใหม่แล้ว
คุณใหม่หรือเปล่า
ปิ้งไก่
ไม่
เอาคนใหม่ไหนก็คนเก่านี่แหละ
อ้าว
ปุ้ยพี่ปุ้ย
พี่ปุ้ยจำไม่ได้บอกนึกว่าเนนน้อยบอก
โอ้ ส่วนส่วนนอกจากตัวบ้านใช่ไหมครับไม่ใช่ตัวบ้านพวกกำแพงกำแพงทำทุกอย่างครับ
ฮะ เออ ตอนนี้พี่อ๋อกำลังกำลังทำทำอันตรงนั้นคืออะไรคะพี่
นะ
ศาลา
เก็บของ
อ๋อ
ห้องเก็บของ
ของที่อยู่บ้านยายเยอะเลย
อ๋อ พี่ทำเป็นห้องเก็บของอู้ทุกคนดูบ้านพี่อ๋อนะคะ น่าอยู่มาก
ข้างในดูได้นะครับ
เออไปเดี๋ยวเราเข้าไปนั่งกันก่อนดีกว่า
ครับ
นั่งไหนนั่งข้างในไหมเดี๋ยวเคลียร์
นั่งข้างในก็ได้ครับ
ได้ข่าวว่าจะทำบุญบ้านวันที่สิบสามใช่ไหมคะพี่อ๋อ
นั่ง นั่งหน้าบ้านดีกว่านี่ตรงนี้ดีกว่า
อืมสิบสามสิบสาม
เพราะข้างในมันจะร้อน
อ่าวันที่สิบสามที่จะถึงนี้นะโอ้บุญขึ้นบ้านใหม่น่ะ บอสรัชนีอาจจะมีเซอร์ไพรส์
อ๋อ ไม่มีเซอร์ไพรส์วันนี้เลยเหรอ
อ่า วันนี้ก็หนูหนูอันนี้ยังเซอร์ไพรส์ไม่พอค่ะเซอร์ไพรส์แค่นี้ก่อน
ไอ้ละไอ้ ลูกน้อง ลูกลูก ลูกน้องพี่ไปไหนอะ
ฮะจ๊ะ
จ้ะ
ไปอัดลาด
เปิดตลาดเลยวะ
อืมฟาดก๋วยเตี๋ยวบ่เหลียวหลังเลย
เออ
เขาบอกว่าเขาจะกลับมารับพี่อ๋ออยู่นะ
ก็จะไปหาอยู่ก็จะไปดูไป
เออ ไปเล่นน้ำเราเนี่ย
อืม
เราก็มีงัวมีข้วยหลายตัว
เตรียมเตรียมอุปกรณ์ทำบุญแล้วนี่
อ๋อเอา
ก็เดี๋ยวโต๊ะเนี่ยเอามา
ใช่ใช่คนมาตั้งแต่เมื่อวาน
รับแขก ตรงนี้ก็จะเป็นพวกเราก็จะได้นั่งกันตรงนี้ไง
ไหนไหนไหน
นี่ก็จะนั่ง
โอ้ มีการเตรียมอุปกรณ์
แต่คนชาวบ้านก็ประมาณว่า มาฟังพระสวดแล้วก็ห่อกลับบ้านเลยไง
จ้ะ
แต่คนที่มาทางไกลเราต้องต้อนรับหน่อย
อืม
ประมาณนั้นแหละ
นี่พี่อ๋อก็เตรียมอุปกรณ์เอาไว้ทำบุญบ้านวันที่สิบสามแล้วนะคะนี่นี่คืออุปกรณ์ที่เตรียมไว้ไม่ค่ะ เพราะว่า
นี่ทีมงาน
เออ
เรียกไปดิ
มากับทีมงาน
อ่ะนั่งก่อนนั่งก่อน
เออ
นี่น้องถุงเงินนะคะ
เออนั่งข้างนอกดีกว่าเย็นดิ
นั่งข้างนอกดีกว่ามา
ข้างในร้อน
อืมมาเราอ่ะนั่งมา
เพราะว่ามันไม่มีต้นไม้
เอาน้ำน้ำมาละ
เดี๋ยวเอาน้ำ
น้ำมาเสิร์ฟแขกน้อยเอ้ยแขกไหน
ไหน
สงบเงียบ
เดี๋ยวพาไปเดินแล้วนะ
ต้น
อะไรอ่ะ
จะมาดู
ต้น
ดูเลย
ต้นต้นเนี่ย
ต้นอะไรอ่ะ
มันมีผึ้งเหรอ
มันมีมันมีมันมีอะไรที่แปลกๆตกลงมาคือ
เฮ้ย
ฮะ
จริงอ่ะ
ต้นอะไรอ่ะต้นอะไร
จริงแล้วก็มีเขาส่งไอ้รูปให้ดูยัง
ยังไม่ได้ทักไป
มี FC คนหนึ่งเห็นคนนั่งอยู่บนต้นไม้
บอก
ฮู
เออ
เวลาพี่ถ่าย
เฮ้ย อย่างนี้เราต้องมา
โอ้
ต้น
ทำคอนเทน
ย
เนี้ยเหรอ
ต์หลอน
เออ
กลางคืน
มันกลางคืนมันมองจากในรูปมันอาจจะไม่ชัด
แล้วดูคลิปหรือยัง บัวดอกบัวดอกบัว
พี่อ๋อสวนพี่อ๋อถึงไหนเนี่ย
นู่นเลย
โอไปพาเดินไปหน่อยแป๊บนึง
อ่ะไปดูผักสวนครัว
ไม่มีอะไรไปดูผักหวานไหมไง
เอาก็ดูผักหวานไงเออไป
เอาดูผักหวานดูชะอมดูผักสวนครัว
เดินไปแค่คราว
หาตะกา
เดี๋ยวพาไปดูนี่ก่อน
หากะละมัง
พาไปดู
งั้นงั้นปลูกปลูกกระท่อมอยู่ทางนี้ให้ผมหน่อยนะ
เอาตาย
พี่ติไม่กลัวเหรอที่ออกไม่กลัว
ปลูกกระท่อมไทยที่เหรอ พี่ตีบอกไม่กลัว
ผมจะมาอยู่ด้วย
นี่ผมจะทำไอ้ไอ้กระท่อมต้นไม้อยู่ไอ้มันเนี่ยไอ้ลูกชายอยู่เนี่ย
คุยดูคอมเมนต์หน่อยนะเราจะดูคอมเมนต์
อ่ะ
ที่มาทำเลยเหรอ
ไปดู
พี่พี่ติไม่กลัวพี่หยอก
อาณาจักร
กล้วยกล้วยมงคลกล้วยมงคลมันกล้วยมงคลเนี่ย
ไปดูกันบางคนเขาอีกอ่ะเดี๋ยวปิดประตูบ้านนิดนึงเดี๋ยวน้องเงินกับน้องทองจะเข้า
เพื่อนบ้านตอนแรกมันประตูเปิดไม่ออกอะไรเนี่ย
อ่ะอ่ะคือตื่นเต้นอะไรกัน
ขึ้นไปนั่นเลยนั่นนั่นน่ะต้นเขานั่นน่ะใช่
เฮ้ย
มันมีมันมีชื่อของเขาอยู่นะ
ตื่นเต้น
มีชื่อแต่ว่าถ้าเราเรียกเป็นมงคลเราก็เรียกชื่อ
เออแต่หนูบอกเคยเห็นกล้วยแบบนี้ว่ะ
นั่นเห็นไหม
เรียกกล้วยมงคล
สองหมื่นกว่าคนน่ะที่ไม่เคยเห็นน่ะ
กล้วยมงคลนะ
อืม
เลยดารารัศมีหรืออะไรสักอย่าง
ใช่นั่นน่ะมันมีสีทั้งสีชมพูก็มีสีแดงก็มี
ก็ก็มี
นอน
เหมือน
อันนี้คืออะไร
เป็นไงเคยเห็นไหมกันนี่
อืม
ก็
น้อยธรรมชาติ
ฮะ
นอนกินไป
เคยเห็นไหม
อืมกล้วยน่ะบอกบอกเคยเห็นนะพี่มันมันคือมันคือแปลกแท้
อืม เออ
เมื่อกี้แม่ทักว่าต้นอ้อแล้วว่ะใช่หมอลำ
ฮะ
นี่แหละคนดังอะไปนู่นเดินครับ
ว้า ไป
แม่ก็เป็นดูดูตลอด
ก็
YouTube
อันนี้นะเออที่เลิก stop ตรงนี้นะอ่ะถ่ายต่อเลยก็ได้พี่
นี่ผมจะทำ
เอา
นี่หลังบ้านผม
โอ้ FC จ๋านอนกินใบมาแล้ว ยังไม่ได้ไปลง
ต้นนี้ใช่ไหม
นั่นเลยเดี๋ยวเย็นนี้แล้วน่าจะไปปลูก
เออบ่แม่น
เรียกต้นอะไรนะ
ต้นประดู่ครับ
ได้โอกาสปลูก
ครั้งที่สามไปขอข้าวถ้วยหนึ่ง
เหรอ
ผมตีหวยคนอื่นตีสู้ถูกหมด <laughs> ผมไม่ถูกคนเดียว
อืม
อะไรนะ
ตรงนี้พี่พี่จะทำ plan อะไรคะเนี่ย
ตัวนี้ปลูกต้นไม้ครับนี่ลงต้นไม้อย่างเดียวเลย
อ๋อลงต้นไม้อย่างเดียวเลย
เป็นผักแปลงผัก เป็นต้นไม้ใหญ่รอบแปลงผักอะไรพวกนี้นะ
จะทำเป็นสวนผสม
อ่าส่วนผสม
หลังบ้าน
บ่อกุ้งหอยปูปลาน้ำเต้า
อืม ดีดีค่ะ พี่อ๋อดี
ถ่ายกล้องกลับหัวเลยนะ
เสียงนก
มันจะ
ทั้งวัน
กะเว้ากะเว้า
โอ้ธรรมชาติมากเลยอ่ะ
ทั้งวันเลยเสียงไง
เนี่ยของเขาของไอ้รัฐโรงเห็ดเก่าพี่พี่
อ๋อ นี่เป็นโรงเห็ดเก่า
โรงเห็ดเก่าสามโรงครับต่อดิโรงเห็ดเก่าก่อนที่จะไปบ้านลุงพลน่ะ
อันอ๋อเห็ด
วันนี้ไปบ้านลุงพลผมก็ยังทำดีเนี่ย
โรงเห็ดตรงนี้โอ้แต่มันก็ยังไม่ผุนะพี่
ปีกว่าๆ
เออมันมันมันไม่ผุเฉยเลยอ่ะ
ถูกแล้ว
ไม่ทำแล้วเหรอ
ก็กำลังจะเริ่มครับ ให้ทางบ้านแพงนะ
อ่ะ ไปดูผักหวานละ
แพงเหรอคะ
แพงบ้านโคราชลงไปเนี่ยแพงแต่ว่า
มันมันบ่ค่อยมีใช่ไหม
ไป ทางสกลนครไปเนี่ยเหมือนเขาแจกฟรีเลยเนาะ
เออ
กำอย่างเงี้ยยี่สิบบาท บ้าน
มันไม่ค่อยมีไง
อืม
ดีแล้วดีแล้วที่ปลูกอย่าง
แต่โคราชนี่ ถ้ามีขนาดนี้นะได้ขายได้ตังค์ปีหนึ่งอะ
คือคืออย่างน้อยๆเราก็คิดว่าเราปลูกกินก่อนแล้วเนาะอันดับแรกเนาะพี่อ๋อเนาะ
อืม กี่ต้นนี่รัฐปลูกกี่ต้น
สิบต้น
สิบต้นเองเนี่ย
เออคือคือเราคิดว่าเราปลูกไว้กินแหละ
ผักหวานสิบชะอมสิบ
อันดับแรกอ่ะ
ใช่
เนี่ยชะอมอะไรแบบเนี้ยที่ทำเนี่ยถูกแล้วถูกแล้ว
นี่ไงชะอม
คือเราคิดแค่ว่าเราอยากกินอะไรเราปลูกไว้ก่อนแล้วกันพี่อ๋อ
อืม เหลือค่อยขายเพราะว่าอืม
แล้วใช่ที่มันเหลือคือเราก็จะเป็นขายแหละ อย่างน้อยๆก็ได้แบ่งปันเพื่อนบ้าน
ครับ มีก็
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปต้นอ้อแล้วก็ทีมงานมาดี้พีชนะคะ เดินทางมาให้กำลังใจพี่อ๋อกับรัชนีนะคะ เป็นไงบ้างคะ สนุกไหม <laughs> ก็ยังว่าเนาะกันระยานิมิตกันเนาะอยู่ตรงไหนก็ไปเจอกันได้ก็เหมือนอย่างที่ต้นอ้อเขาบอกแหละว่าสมัยนี้มันสะดวกสบายคือเราจะไปไหนเราก็ไปได้ เพราะว่ามันมีรถมันไม่เหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนนี่คือเราต้องไม่มีรถอะสมัยก่อนมีรถโดยสาร หรือจะเอาไปสมัยก่อนนั้นก็เป็นเกวียนเป็นอะไรเงี้ย มันก็ลำบากแต่สมัยนี้มีรถส่วนตัวค่ะ คุณอยากไปไหนคิดถึงใครคุณไปหาเขาได้เลยค่ะนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเหมือนกันค่ะ <laughs> แวะไปหาเพื่อนๆ YouTube บ้างอะไรบ้างเนาะหลังจากทำบุญขึ้นบ้านใหม่เสร็จแล้วแล้วก็มีโครงการเหมือนกันนะคะ ที่จะเดินทางไปนู่นไปนี่ไปทำคลิปข้างนอกนะคะ เพื่อให้ FC ได้สัมผัสกับบรรยากาศใหม่ ๆ บ้างอะไรบ้างนะคะ ก็เป็นการที่ดีเพราะว่าลูกก็ปิดเทอมนะคะสำหรับเดือนอาทิตย์หน้าแหละนะคะสำหรับคลิปนี้จบก่อนนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ。